คือ55,000คู่นี้
50,000
นี่มันเป็นผ้าทำผิวครับ
มันสภาพอยู่บ่เดิม
มีจำเป็นต้องใช้เงินก็เลยว่าเออ
ครับ แต่วันนี้ผมซื้อราคามาตรฐานเนี่ยเพราะว่า
ครับ
เวลาผมทำคลิปไปเนาะมันเป็นดาวสององค์เนาะแล้วผมซื้อพีบดีเนี่ยเปิ้นดาวผมไม่ห่างกันนะ
ครับ
พี่เนาะผมว่าราคาเต็มเหนียวเลยนะครับสุดเลยนะ
ครับ
ที่ผมซื้อได้นะ คือ55,000คู่นี้
50,000
สุดเลยถ้าเกินจากนี้ผมยอมก่อนนะ
ครับ
ครับลองคำนวณดูก็ได้ครับถ้าสมมุติว่าบ่ได้ผมเป็นอย่างถือว่ามันเป็นราคาที่มันมีมาตรฐานอยู่
ครับ
ครับที่มันจะมีแค่
นี่คือราคาตามเรทอันนี้คือราคาเป็นจริงครับที่ซื้อขายกันแต่
นะครับเป็นจริง ครับ
ครับ
ช่วยผมได้มันสักหน่อยก่อน
ผมว่านะผมก็ขายได้เรทบ่เกิน60,000อยู่ดีครับแต่ว่าคือบ่อยากให้เจ็บนักล้ำไปนะ
ครับครับถ้ายังทั้งสององค์เนี่ยครับไอ้ขอครับคือได้ก่อน
นี่มันเป็นผ้าทำผิวครับ
มันสภาพอยู่บ่เดิม
เขาสังเกตได้จะไดครับ
คือผ้าพวกนี้ครับมันจะมีล้มน้ำยาล้มเบอร์ของเปิ่นอยู่ครับ ถ้าสมมติมันพิษแตกแผกแตกต่างจากเบอร์น้ำยาของปีนั้นรุ่นนั้นๆแล้วเนี่ยก็คือมันใจละครับ
ครับ อ๋อ
อย่างสมมติว่ารถปี18เนี่ยนะมันจะใจประตูเบอร์นี่อันนี้เบอร์นี่เบอร์นี่เบอร์นี่แต่ถ้าสมมติว่าประตูมันพิษไปก็ประตูมันเปลี่ยนใหม่รถจนมา ปีหูวะนี่เรียกหูน้อยๆก็มีคนบอกว่า
บ่มีครับผมเสพข้อมูลทางอันนี้อย่างเดียวเลย
ครับอันนี้แชร์ของหัวนะเขาบ่ค่อยบอกนะ
ขอบคุณจันนะครับถ้าผมมาเข้ามาอีกผมก็บ่ฮู้
ครับ
ครับ
วันนี้ผมบ่ค่อยบอกหรอกคือบางทีป้าเพิ่นบ่ได้เปิดทับเนี่ยผมเขาบางทีอาจจะโดนด่าของก็มีนะ
อาจจะโดนด่า
ถ้าเป็นองค์นี้แล้วครับแค่อยากรู้ว่าแต้ม
แต่
แต่อันนี้แต่
แต่
ได้ครับแต่ว่านี่มันจะเป็นผงน้ำมัน
ของ ครับ
ครับน้ำมันอันนี้แป้งครับพี่
อันนี้จะแป้งกว่านี่
ครับ
องค์นี้นะมีหลายหมื่นนะครับถ้าดูตัวแต้ถ้ามันเป็นผิวตุ๊กแกก็ได้แต้แสนกันนะครับ
ครับอันนี้ช่วยเหลือผมสักหน่อยก่อนครับ
วันนี้ผมว่าผมซื้อเต็มเลยนะครับอันนี้นะผ้าก็เล่นกันอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทบ่เกิน15,000เนี่ยแต่ถ้ามันมีหูคีขึ้นมาเล่นบ่เกิน20,000อันนี้ก็ขายเรท40,000บ่เกิน45,000 อย่างเงี้ยตอนนี้นะ
ครับ ครับ เอาคือการน้ำมันผมสัก1,000-2,000นะได้ก่อน
เดี๋ยวมันจะนักองค์เพศครับองค์เพศมันขายมันจะได้ง่าย
อันนี้
อันผมขายคู่นี้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมโอเคครับเดี๋ยวผม นี่35,000ครับเดี๋ยวผมโอนให้20,000ครับ
เอาละครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ